ค่ะ
แอมจะบอกว่าเก้าอี้ตัวนี้ที่แอมกำลังนั่งอยู่นะคะ ชื่อรุ่นว่า Gesture จากแบรนด์ Steelcase นะคะ ซึ่งจริงแล้ว Steelcase เนี่ยเป็นแบรนด์ Furniture เป็นแบรนด์ที่อยู่มาปีนี้ 2020 เนี่ย Steelcase อายุ 108 ปี
และจุดเด่นของเรานะคะสำหรับเก้าอี้ Gesture อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราอยากจะเสนอมากๆเลยก็คือด้านหลังของเก้าอี้อะค่ะ ของเราจะเป็น T Dynamic Life Back นะคะ
นี่แอมเพิ่งรู้ตัวนะคะว่าหันมานั่งและนั่งไขว่ห้างกับเก้าอี้
ใช่ค่ะ และโดยหัน
ในด้านนี้ด้วย ก็จะบอกว่ามันเป็นตัวแรกจริงๆที่แอมค้นพบว่าแอมนั่งไขว่ห้างด้านข้างได้ วันนี้นะคะ Amchaya นะคะแอมกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ที่เรียกว่าติดอันดับ1ใน 10 ว่าเป็นเก้าอี้ที่ดีที่สุดของโลกที่ถูกจัดอันดับโดยเว็บไซต์ The Wirecutter นะคะ และแน่นอนค่ะวันนี้แอมไม่ได้มาคนเดียวนะคะแอมยังอยู่กับคุณทอฟฟี่นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แอมจะบอกว่าเก้าอี้ที่ติดอันดับ1ใน 10 ของโลกอ่ะมันมากมายเพียงพอที่จะทำให้แอมไป search หาข้อมูลเพิ่มเติมว่าเฮ้ยแบบไหนอ่ะที่เรียกว่าดีที่สุดในโลกอ่ะ
ค่ะ
แอมจะบอกว่าเก้าอี้ตัวนี้ที่แอมกำลังนั่งอยู่นะคะ ชื่อรุ่นว่า Gesture จากแบรนด์ Steelcase นะคะ ซึ่งจริงแล้ว Steelcase เนี่ยเป็นแบรนด์ Furniture เป็นแบรนด์ที่อยู่มาปีนี้ 2020 เนี่ย Steelcase อายุ 108 ปี คำถามคือแล้ววันนี้100 ปีที่แล้วจนถึงวันนี้แต่ละเจนเนี่ยมันมีความเปลี่ยนไป มันมีความแตกต่างในการใช้ชีวิต ย้อนกลับไป100 ปีที่แล้วค่ะ มันอาจจะยังไม่มีคอมพิวเตอร์เลย
ใช่ค่ะ
ด้วยซ้ำต่อมามันก็เริ่มมีคอมพิวเตอร์เป็น PC แต่วันนี้ปี 2020 ค่ะคนหนึ่งคนแบบแอมนะคะ แอมใช้แล็ปท็อปในการทำงานนะคะ แน่นอนตอนนี้ทุกคนแทบจะมีสมาร์ทโฟนเป็นอวัยวะที่ 33 อยู่แล้วนะคะ
ถูกต้องค่ะ
สิ่งที่แอมประทับใจ Steelcase มากๆนะ เขาไป research ค่ะ เขาไปทำการวิจัยเลยจาก 2,000 คนใน 9 ประเทศ แปลว่าคนในแต่ละประเทศจริงๆ แล้วเขามีพฤติกรรมการใช้ชีวิตไม่เหมือนกัน แล้วสิ่งที่เขาได้มาจากการวิจัยเนี่ยมันคือคนหนึ่งคนที่ใช้หลายๆ device smart device แบบเนี้ยเขามี posture posture คือท่านั่งนะคะ ท่านั่งท่าที่เราใช้ในการใช้ชีวิตเนี่ย posture ถึง 9 posture พอเขาได้ 9 posture แล้วเขาเอามาทำอะไร สิ่งที่เขาทำคือเขาเอา 9 posture นั้นน่ะมาใส่เป็นฟังก์ชันไว้ในเก้าอี้ แปลว่าเก้าอี้ตัวเนี้ยถ้าเรากำลังอยู่ใน smart device สำหรับแอมนี่คือ smart chair ก็เลยอยากจะให้คุณท็อฟฟี่เล่าให้ฟังนะคะว่ามันเป็นอย่างที่แอมไปหาข้อมูลมาจริงๆหรือเปล่าแล้วฟังก์ชันมันดีขนาดไหนคะ
ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าคุณแอมเนี่ยข้อมูลแน่นมากจริงๆค่ะ สิ่งที่คุณแอมพูดมานะคะ ถูกต้องทุกอย่างเลยค่ะ และจุดเด่นของเรานะคะสำหรับเก้าอี้ Gesture อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราอยากจะเสนอมากๆเลยก็คือด้านหลังของเก้าอี้อะค่ะ ของเราจะเป็น T Dynamic Life Back นะคะ เหมือนพนักพิงอะค่ะ สามารถรองรับการนั่งได้ 3 แบบเลยค่ะ
ถ้าจะเห็นว่าตอนนี้คุณท็อฟฟี่นั่ง
ค่ะ
แบบไม่มี headrest ของแอมนั่งมี
ค่ะ
headrest
ค่ะ
คำถามคือ headrest ดีกว่าตัวนั้นหรือเปล่าแอมตอบตรงนี้นะคะว่าไม่ใช่ ไม่ใช่เพราะอะไรคะมันขึ้นอยู่กับสรีระถ้าวันนี้แอมซึ่งเป็นผู้หญิง size mini <laughs> ไซส์เท่านี้
ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs>
จะเห็นว่าความสูงที่แอมนั่งค่ะช่วงคอแอมที่มันควรจะต้องรับพอดีเนี่ยมันไม่ถึงแล้วต่อให้แอมปรับลงมามันก็ยังไม่ถึงอยู่ดี
ค่ะ คุณแอมทราบไหมคะว่า headrest ของเราอะค่ะ นอกจากสามารถปรับองศาได้แล้ว เรายังสามารถปรับได้มากกว่านั้นอีกนะคะ
จริงเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
ทำยังไงได้บ้างคะทำให้ดูเลยได้ไหมคะถ้าอย่างนั้น
ได้ค่ะเดี๋ยวท็อปซี่จะเดินไปทำให้ดูนะคะ
โอเค
ค่ะ
สมมติว่าแอมนั่งตรงนี้ตะกี้แอมผลักขึ้นไปแล้วเพื่อที่แอมจะได้นั่งแบบสบายขึ้นนะคะมันทำอะไรได้อีกคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ นอกจากที่จะปรับองศานะคะ อย่างนี้นะคะ หน้าหลังได้แล้วนะคะ เรายังจะสามารถที่จะปรับระดับความสูงของตัว headrest ได้เช่นกันค่ะ
อ๋ อสมมุติว่าเป็นคนที่ตัวสูงกว่าแล้วระดับคอเขาอยู่ตรงนี้
อย่างนี้เลยค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นี่คือสูงมาก
สูงมากค่ะคุณแอมสำหรับคนสูงค่ะ
คือค น คือของแอมคือ
<laughs>
หัวไม่ถึงนะคะจากช่วงตัวเท่านี้
ใช่ค่ะ ถ้าคุณแอมไม่ถึงใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ เรายังมีการปรับระดับลงมาค่ะ เราก็สามารถปรับระดับให้ต่ำลงได้ค่ะคุณแอม
โอเคสำหรับช่วงคอของคนที่ต่ำกว่านะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะตัวที่แอมจะมาขอ
ค่ะ ต้องค่ะ
test ด้วยตัวเองว่าเก้าอี้ที่ดีที่สุดในโลกมันทำอะไรได้บ้างแอมจะขอ test ตัวที่ไม่มี headrest เป็นรุ่นที่เป็น mid back นะคะ
ใช่ค่ะ
ให้คุณทอฟฟี่พาแอมไปลองเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ คำว่า mid back ขออธิบายนิดนึงนะคะคุณแอม mid back คือเก้าอี้พนักพิงกลางนะคะ ที่ไม่มีที่รองศีรษะค่ะ
ค่ะ มันทำอะไรได้บ้างคะ
จุดเด่นของรุ่นนี้นะคะ เรามาดูกันเรื่องที่เท้าแขนก่อนละกันนะคะเท้าแขนรุ่นนี้นะคะ
ค่ะ
จะเป็น 360 องศาค่ะ 360
360 องศายังไงคะโอ๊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 ะ
องศาใช่ค่ะ คุณ อ่ะโอ้
เฮ้ย สำหรับตัวแขนนะคะที่คุณท็อปบอกว่าปรับได้360องศาเนี่ย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ถ้าลองปรับดูนะคะจะเห็นว่าเลื่อนหน้าหลังได้แบบ smooth มากๆนะคะหลังจากนั้นค่ะตรงนี้ค่ะตรงนี้นะคะกดเพียงกดปุ่มเนี่ย
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ สองข้าง
เลื่อน
ค่ะ
ขึ้นข้างบน
ค่ะ
แบบนี้แล้วก็เลื่อนลงไปต่ำมากๆได้ด้วยนอกจากนั้นสิ่งที่แอมชอบมากๆนะคะคือมันหุบได้ค่ะแล้วเวลาที่เราหุบมา
ใช่ค่ะ
ในระยะที่เท่านี้นะคะแอมจะบอกว่ามันเป็นระยะที่ มันเอาไว้เล่นแท็บเล็ตได้ วิธีการก็คือเราปรับความสูงให้มันพอดีกับที่จะวางศอก ก็เล่นแท็บเล็ตได้อ้าวแล้วถ้าแอมจะเล่นมือถือล่ะ
ใช่ค่ะ ก็ได้เช่นกันค่ะคุณแอม
นี่นะคะ ก็สามารถที่จะปรับความสูงขึ้นมาถือมือถือแขนเดียว
ค่ะ
ข้างนี้ไม่ใช้เราก็ปรับออก เพราะว่าเขาดูมาแล้วว่าธรรมชาติเราอาจจะเล่นมือถือแบบนี้ก็เป็นไปได้
ค่ะ ได้หมดเลยค่ะ
แขนเดียว หรือถ้าอยากจะตั้งใจพิมพ์มือถือมากๆ เราก็หุบมันเข้ามา
ได้ค่ะ
แล้วก็นั่งพิมพ์ไปแบบนี้ นี่เฉพาะ armrest หรือว่าที่พักแขนนะคะ จริงๆ มันต้องมีความพิเศษกว่านี้แน่ๆเพราะว่าตอนที่แอมกำลังนั่งพิง แล้วก็กำลังเล่าให้ทุกคนฟังว่า armrest 360 องศามันพิเศษยังไงอะสิ่งที่แอมสัมผัสได้นะคะ คุณท็อป คือตัวข้างหลังแอมอะ
ค่ะ
แอมพลิกไปไหนเมื่อตะกี้เนี้ยมันยืดหยุ่นตามแอมเลยอะจริงๆ มันมีความพิเศษยังไงคะ
ค่ะ คือด้านหลังของเก้าอี้ Gesture เนี่ยนะคะเราเรียกว่า TD Dynamics Life Back นะคะก็คือสามารถเป็นระบบรองรับหลัง3ทิศทางค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
สามทิศทางยังไงบ้างคะ
อย่างเช่นถ้าสมมติว่ากรณีที่คุณแอมนั่งเล่นมือถือใช่ไหมคะ
อือฮึ
คุณแอมสามารถเอี้ยวตัวไปทางซ้ายหรือไปทางขวาเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเนื่องจากว่าโครงใช่ไหมคะถ้าคุณแอมสังเกตนะคะโครงกับพนักพิงอะค่ะเขาทำแยกออกจากกันนะคะเพื่อรองรับการเอี้ยวตัวนะคะเวลาเรากดน้ำหนักใช่ไหมคะเวลาเล่นอย่างเงี้ยค่ะตรงเนี้ยคือเขาก็จะ
ค่ะ อือฮึ
มาใช่ใช่ค่ะเขาก็จะเอน
พิงรับน้ำหนักโดยพิงตามเข้าไปเลยโดยที่
ใช่ค่ะ
มันยังไม่ต้องบอกว่ามันยัง
ไม่เสียรูปค่ะ
ใช่มันยังยืดหยุ่นอยู่อะ
ถูกต้องค่ะมันยืดหยุ่นแล้วก็สามารถรองรับสรีระของเราตามหลักกายศาสตร์ของเก้าอี้ Ergonomics Chair ได้เลยค่ะ
อือฮึ นี่แอมเพิ่งรู้ตัวนะคะว่าแอมหันมานั่งและนั่งไขว่ห้างกับเก้าอี้
ใช่ค่ะและโดยหัน
ในด้านนี้ด้วย
โดยด้านข้างด้วย
โดยที่ขาไม่ติด
ถ้าสังเกตนะคะเก้าอี้ทั่วไปอะค่ะทุกรุ่นอะจะไม่มีตัวไหนที่สามารถนั่งแบบนี้ได้นะคะ
มันนั่งแบบนี้ไม่ได้ตัวนี้ตัวแรกจริงๆแล้วก็จะบอกว่ามันเป็นตัวแรกจริงๆที่แอมค้นพบว่าแอมนั่งไขว่ห้างด้านข้างได้ ปรับลงได้
ได้เลยค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะ
ดูแท็บเล็ตดูใช่ค่ะ
ดูดิดูแท็บเล็ตหันมาคุยทำกิจกรรมอื่นๆได้
ได้หมดเลยค่ะ
นี่แค่ armrest อ่ะ นี่แค่ armrest กับหลังอ่ะ
ค่ะ
มันมีอะไรอีกคะสำหรับเก้าอี้ตัวนี้
เดี๋ยวท็อฟฟี่ขอแนะนำตัวต่อไปนะคะด้านตรงนี้ค่ะจะเป็น adjustable lumbar support นะคะ
สูงสูงต้องสูงอีกนิดนึงโอเค
ประมาณนี้โอเคไหมคะสูงอีกนิดนึงนะคะ
ตรงนี้โอเค
ตัวนี้ค่ะ
ตรงนี้โอเคแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
วิธีการปรับ
ค่ะ
เจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือต้องเลื่อนมันให้มาอยู่ในช่วง S curve ของเราเป็นช่วงบั้นเอว
ใช่ถูกต้องค่ะ
เพียงแค่มีเจ้า lumbar support เนี่ย
ค่ะ
มารองรับน้ำหนักพิง
มารองรับ
มันจะถ่ายน้ำหนักที่หลังต้องรับน้ำหนักตัวเราอะไปที่ตัวพนัก
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะมากไปกว่านั้นนะคะรุ่นเก้าอี้ Gesture เนี้ยค่ะเวลาที่เรานั่งใช่ไหมคะในกรณีที่ คุณแอมเป็นคนสูงคุณแอมสามารถปรับระดับความลึก
อะฮะ
ของเบาะนั่งได้โดยทันทีโดยที่คุณแอมเนี่ยค่ะไม่ต้องลุกขึ้นนะคะ
อย่างที่เราย้ำเสมอนะคะว่าเวลาที่เรานั่งเก้าอี้เนี่ยมันควรจะเหลือ
ค่ะ
แกปให้นิ้วเข้าไปได้
ประมาณ 3นิ้วหรือประมาณ 5เซนได้ค่ะ
ใช่ นี่อันนี้คือจุดที่แอมนั่งแล้วสบายนะคะมันก็จะเหลือจุดที่แอมสอดนิ้วเข้าไปได้ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะคุณแอม
แล้วก็หมุนเข้าเบาะมันก็เลื่อนเข้ามาโดยที่แอมไม่ต้องลุกอ่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะคุณแอม
คือนี่แอมทิ้งน้ำหนักตัวปกติเลยนะคะแอมเห็นมันมี2อัน
ได้ไหม อาค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้นะคะเป็นการปรับเอนพนักพิงค่ะซึ่งรุ่น Gesture ค่ะสามารถปรับเอนพนักพิงได้ถึง4ระดับเลยทีเดียวค่ะคุณแอม
นะคะ ปรับหนืดปรับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สิ่งที่เราเรียกว่าหนืดมันไม่ใช่ความเหนียวนะคะ <laughs> แต่ว่ามันเป็นน้ำหนักของพนักพิง
<chuckles> ใช่ค่ะ
ถ้าเราเป็นคนตัวใหญ่ที่มีน้ำหนักเยอะ
ค่ะ
เราก็ปรับให้มันแน่นหน่อยให้มันมีน้ำหนักเพราะว่าเวลาพิงไปจะไม่รู้สึกวืดนะคะ
ค่ะ
สิ่งที่แอมค้นพบว่ามันดีคือแอมมาหามาด้วยว่าเก้าอี้แบบที่ฟังก์ชันเยอะอย่างเงี้ยมันล็อก position ได้ไหมล็อก position แปลว่าพิงไปแล้วมันคาอยู่แบบนั้น
ค่ะ
แต่เจ้าตัวเนี้ยล็อกไม่ได้ เฮ้ยล็อกไม่ได้ล็อกไม่ได้แล้วมันดียังไงทำไมมันดีที่สุดในโลก จังหวะที่แอมลองตะกี้นี้คือจังหวะที่แอมแบบคือแอมทิ้งน้ำหนักไปนะคะทันทีที่แอมทิ้งมาแล้วเนี่ยมันอยู่ที่เดิม
มันอยู่ที่เดิมใช
มันอยู่ที่เดิมมันไม่ฝืนไม่พยายามจะตีแอมกลับ
่ มันไม่ตีกลับนะคะ
ขึ้นมานะคะ เวลาความพิเศษของ360องศาเนี่ยคือ ตอนนี้แอมพิงมาแขนไม่ถึงแอมก็แค่เลื่อนมันขึ้นแล้วก็เอามือถือมาเล่นสบายๆนะคะ แล้วก็ย้ำอีกครั้งนะคะ สิ่งที่แอมพบว่ามันดีมากๆคือฟังก์ชันของตัว armrest และ user friendly ที่อยู่ด้านเนี้ยทั้งหมดเลยอ่ะแอมว่ามันเหมาะที่จะเป็นเก้าอี้ที่ดีที่สุดในโลกนะเพราะว่ามันทำให้หลังเราสบายตัว material
ใช่ เท้าแขนค่ะ
มีความพิเศษค่ะจากผู้หญิงรักโลกแล้วก็รักสัตว์อย่างแอมนะคะ
ค่ะ
คือ material เขาเป็น recycle อ่ะตัว material ที่เอามาทำก็เป็น material ที่มีบางส่วนที่ถูกรีไซเคิลมาแล้ว แล้วถ้าวันนี้เจ้าเก้าอี้ตัวนี้รับประกันเท่าไหร่คะ
รับประกัน12ปีค่ะ
12 ปีอ่ะ
<chuckles>
การรับประกัน 12 ปีถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้ใช้แล้วอ่ะ
ค่ะ
เราสามารถที่จะเอาเก้าอี้ตัวนี้ไปรีไซเคิลได้ถึง 85% น่ะ
ใช่แล้วค่ะ
คือเรากำลังใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสุขภาพเราแล้วก็ดูแลสุขภาพของโลก
ถูกต้องค่ะ
ยอมตรงนี้เลยนะคะว่าทำไม Gesture จาก Steelcase ถึงเป็นเก้าอี้ที่ติดอันดับว่าดีที่สุด1ใน10 ของโลกนะคะ และถ้าใครสนใจนะคะ สามารถที่จะติดต่อแอมหรือว่าขอข้อมูลเพิ่มเติมได้จากลิงก์นี้ หรือว่าอยากจะเข้ามาดูที่โชว์รูม Modernfrom ก็สามารถทำได้นะคะ ต้องมาดูค่ะว่า Gesture เหมาะกับทุกสรีระไม่ว่าวันนี้คุณจะ work from home work from office หรือว่า work anywhere และเก้าอี้ตัวนี้เหมาะที่จะอยู่กับร่างกายของคุณจริงๆอะค่ะ และนี่ก็คือ Gesture จาก Steelcase ค่ะ